แบรนด์ฝีมือคนไทยเขาหน่อยโอ้สูงเถอะวะ สูงเลยนะ โอ้หมอบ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  หมอบหมอบหมอบ ขาสั้น โอ้แรงเถอะวะ โอ้ พุ่งเถอะวะโอ้ พุ่ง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  รถไอ้มันคาดยาด้วยรถไอ้ฮะ โอ้ยแม่งหมอบเถอะวะ
โอเคครับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปผมก็จะไม่พูดแล้วนะครับ จะตัดเพลงใส่นะครับ เพราะว่าลมมันเข้าปะทะกับ GoPro เสียงมันดังนะครับ เดี๋ยวจะรำคาญเอาผมก็เลยตัดเพลงใส่แล้วก็ขับรถไปนะครับว่าเดี๋ยวจะหาไมค์มาต่อกับ GoPro นะครับ ตัวละ2,000โอเคครับไปดูกันเลยครับผม ผมลืมไปครับมันพูดในไมค์ได้ตอนนี้แหละโอเคครับ feeling การขับก็หมอบดีหมอบเยอะแล้วก็แรงต้นจะเยอะตอนออกตัวนะครับเท่าที่ผมสัมผัสได้บิดก็ออกปุ๊บก็ไปปั๊บเลยครับเป็นอะไรที่รวดเร็วนะครับเวลาขับตอนออกตัวแต่ช่วงกลางๆไปๆไม่ได้ลองนะเพราะว่ามันอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับลองความเร็วไม่ได้นะถ้าจะลองก็ต้องไปลองสนามเด็กนี่ก็โค้งมาแล้วครับนี่ก็ไปแล้วครับจวดครับพี่น้องจวดครับจวดจวด ถามว่าน่าซื้อมาใช้หรือเปล่าก็เหมาะสำหรับ มือใหม่นะครับน้องๆหนูๆมาลองกันได้ฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ก็ขับได้หมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้เฒ่าเป็นผู้แก่นะฮะพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายขับได้หมดครับขอแค่มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับผม บิดรถได้นะครับติเกียร์ได้ก็ขับได้นะครับผมชาติหน้าบ่มีครับชาตินี้จวดอย่างเดียวครับฟังเขาเล่าไม่เท่าสัมผัสเองครับผมอยากรู้ต้องลองครับกับจีเบก
โอ้โหหมอบหมอบหมอบ โอ้รถแม่งโคตรหมอบเลย นินจา400บ่หมอบปานนี้โอ้นี่แม่งทรงสปอร์ตของแท้เลยเว้ย โอ้ยหมอบอ่ะ ตั้งเดี๋ยว หมอบหมอบหมอบ มาแล้วมาแล้ว
ไม่ชินกับคาดยาวเลย
<laughs>
เจอคาดยาว
ขายาวเนาะ
ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ไม่น่า
แถวกลางๆมา
โอ้หมอบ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  หมอบดีขนาดเลย
แถวประมาณกลางๆบิดกลางๆโอ้โหออกมาดีมากแรงแต่ตัวเนี้ยแถวกลางๆไม่ค่อยเท่าไหร่
อ่า อืม โอ้แม่งต้นดีขนาดเลย
อันนี้ออกโคตรดีเลย
หมอบหมอบหมอบโคตรหมอบเลย
ออกสนุกนะคันเนี้ย
อ่า
แต่พอมาเจอคาร์ดยาวไม่ชินเพราะว่าผมขับแต่ขาสั้นสั้นเนี่ยปึ๊ดปึ๊ดไป
อ่า อืม
คาร์ดยาวมาชิบหาย
เนาะ โอ้ สุดดีเลย
แบบไวดิ้งของสองสูบ
อืม
มัน
มันรถเจ้ากับมันแบบแรงมาดีขนาดเลยแรงต้น
สองสูบมากลางๆนี่
อืม
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่ ครับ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 
ติดมือออกตัว